เอาหารถไปหารถก่อนมาดิ
คือไม่ตั้งอ่ะ
แค่เฮียอะไรสัตว์มึงไปแจ้งดิสัตว์กูเนี่ยทำไมทำไมมีเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยนี่นักเลง
ลงแถว
ไอ้บอกบอกที่บ้านดีๆบอกที่บ้านดี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต๋อมันนักเลงเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ถามว่า ทำไมมึงลุงมาอยู่ด้วยมึงพูดไม่ได้แค่กระกระอ่วงไง
อะไร พูดมาดิสัตว์ไอ้เหี้ยดิมึงพูดมาดิมึงจะพูดเหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ย
พูดมา
ไม่ใช่พี่ผมพูดแล้วผมพูดแล้วผมพูดแล้ว
อ่าว่ามา
ผมผมจะถามว่าพี่พี่จะลงพี่จะลงไหม
ลงอะไร
ทีมแข่งอะพี่ถ้า
ลงเหี้ยอะไร
เพราะว่าถ้าสมมติพี่ผมจะได้อยู่อยู่กับพี่ไงพี่ถ้าสมมติพี่ไม่ลงผมตอนนี้มันมีคนมาทาบทามไงพี่ ใช่พี่
เห็นแมว
ไม่แข่งอะไรแข่งอะไร ใช่เหรอมึงไปอยู่ใน ไอ ที เอส เลยเหรอ
รออะไรอะพี่
เอ๊ะ แล้วแต่ใจมึงอ่ะแล้วแต่ใจมึงอ่ะ
ไม่พี่ถ้าถ้าเพราะว่าถ้าลงอ่ะยังไงผมผมก็ต้องเลือก เจ เค อยู่แล้วพี่แต่ถ้าถ้าถ้าไม่ลงผมไปไอ้นี่
ให้ให้มันเป็นตำนานไปก่อนดีกว่าสิ
โอเคพี่
แต่ว่างานเดี๋ยวว่างานไม่ใครท้าทายมึง เอ็ม เค เค หรอ
ไม่ใช่พี่
แก่ชอบหรอ
ดีวอนเชอร์บาย เอ็ม ไอ ที เอส ดิพี่
ไอ้ไอ้แก่ช็อปมันจะโป้งกูแล้วอ่ะมันบอกว่ากูไม่ไปกูไปเติมกาชาเติมมันแล้วมันแล้วกูไม่ไปเอาไข่อ่ะมันโป้งกูแล้วมันบอกอ่ะ
ทวงเงินไม่หยุดเลยว่ะแก่
ไม่มันไม่ได้ทวงเงินกูจ่ายเงินไปแล้วมันมันทวงให้เราไปเอาของ
วันนั้นเขาบอกว่าฝากบอกไอ้ของด้วยนะอะไรไม่รู้อ่ะลุง
ใช่เหรอคนนี้อะไรกูไม่ทวงตังค์ทวงให้คนมาเอาของกับมึงว่าไงอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้ช็อปอ่ะ
ถ้ามันจะมาชวนอ่ะมันต้องมาแบบเดินมาไม่เอาแบบชวนข้ามแบบนี้ต้องก่อนมันมากระทืบกูมันไม่ได้มาชวนซะหน่อยไอ้ช็อปไปแก่ช็อปอ่ะ
เขาเขาต้องเดินมาบอกใช่ไหมพี่เหมือนเหมือนที่เขาบอกว่าถ้าถ้าพี่คิดถึงต้องเดินไปบอกเขาอ่ะพี่เขาจะรับคำคิดถึงอะพี่
เออจริงไม่แล้วแล้วคือ เอ็ม ไอ ที เอส นี่มิทัศน์อ่ะ
ฮะ
แฟงเป่าอะไรอ่ะ
อะไรนะพี่กระเป๋าหนึ่งศูนย์เก้าครับ
ไปแข่งแข่งกัน
เฮ้ยแต่แต่เขาเห็นแววมึงก็กูภูมิใจตัวมึงว่ะไอ้หนุ่มแฟง
โอเคพี่
ธรรมดาลูกศิษย์ลุงแบ๊กก็อยากได้ทุกคนแหละไอ้เหี้ย
เออเห็นแววจัดเลย
เออ เคมไว้ก่อนเคมไว้ก่อน
มิทัศน์คือมิทัศน์ป่ะ Made in Thailand เหรอ
ใช่ใช่พี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้ย
พี่ไม่เห็นหน้าเพจเขาประกาศเหรอพี่
โอ้ย Made in Thailand เลยเหรอเขาจะเอาดีตังเขาเลิกทำ เอ พี เอส แล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ผมผมว่าเขาน่าจะเอาหมดอ่ะพี่
ใช่เขาได้ไปแก๊งนึงแล้วนี่แก๊งอะไรนะชื่อแก๊งอะไรวะ
ร้านจันเลย
รีวอนเชอร์
เออนั่นแหละ
ไอ้เต๋อมันบ่นเลย
เป็นแก๊งของไอ้นี่ไงพี่ไอ้สอนรามแล้วก็มีมีพวกไอ้อะมีพวกไอ้อัพอะไรพวกเนี้ยพี่
สอนรามเมื่อก่อนที่มาเล่นอยู่เนี่ยนะ
ไอ้ย่ามันไม่กลางคานอะมันแข่งได้หรือเปล่ามือปืนมันโรยลาหรือเปล่าไอ้ย่าออน <laughs> มันโรยลามันโรยลาแล้วหรือเปล่ามือปืนทีมกูเนี่ยมันไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยมันไปดีทางเซียโกสองแล้วนะครับมึงก็ไปแข่งเถอะ
โอเคพี่
เออ เอ้ยแต่มันเด็กดีเนี่ยมาถามมันเลย
เออเด็กดีจริงมันเด็กดีมันเด็กดี
เด็กดีจัดเด็กดีจัด
มันไม่ข้ามหน้าด้วยเห็นปะ
เออดีจัดดี ไม่เราไม่มีรถสี่เลยเหรอลุง
แฟงจะไปแข่งเหรอ
ให้แฟงขับ
เรือไอบีนั่นแหละ
รถสี่มาดิ
วีโก้กูอะ
วีโก้ ไอ้แบงค์ไปขับวีโก้ลุงดิไป
โอเคครับพี่
ไปด้วยกันดิ ไอ้ลูกติดลุงแม็ก มึงถ้ามึงได้แชมป์มามึงก็บอกบอกด้วยนะว่ามึงลุงลุงติดลุงแม็กอะมึงเป็นแชมป์อะ
โอเค
ให้เขาเอาหน้าหน่อยเว้ย ไป อาติไปไหนเนี่ยอาติ
เพื่อนเรา
พี่ตี
เรียกวอคำเดียว
รายได้ก็
เขาเรียกได้แค่คำเดียวที่เหลือมึงนอนตาย
มาตกกุ้งนะลงมาตกกุ้งไม่รู้ใช่ป่ะกำลังตามอยู่แม่งเดินเข่าไปมาเนี่ย
อยู่ไหนกันพี่
เหินเขาไปมาน่าจะใช่อ่ะถ้ามีรถคันเดียวแล้วเหินเขาอยู่อ่ะใช่
น่าจะ
ยิ่งถ้าสีขาวด้วยอ่ะค่อนข้างชัวร์เลย พี่กำลังบินสวนไปเขาคุณแร่เนี่ย
อะไรเรายังไม่อนุมัติเลยไอ้เหี้ยเงินเดือนยังไม่เข้าเลยสัตว์ให้ตลาดมันเปิดก่อนเถอะไอ้เหี้ย
ก็ลงมาแล้วนะไม่เจอ
ตลาดไม่เปิดสักทีนึง
บ้านมามีดีเลยเข้าบ้านมา
งั้นไปดูตามใต้ตึกใต้ตึกใต้ตึก
ใต้ตึกไหนพี่
ตึกขาวตึกยี่สิบสี่ตึกแดงตึกอะไรดูให้หมดเลย
เฮ้ยบ้านเก่าเราแถวบ้านเก่าเราไปดู
เข้าบ้านมามีดีเลย
รู้สึกไอ้ตีมันมันมันจะ
ตึกหน้าผับอ่ะ
แบบโอกาสเล่นห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ใช้ได้นะเว้ย
ใช่หรอ
เออ พอพี่ตูนมาไงเล่นพอพี่ตูนนะ ให้ตีมันไปเล่นวิสาท มันจะหงุดหงิดไปว่าถ้าเล่นวิสาทอ่ะ
วิสาเล่นยาก
แล้วมันควรเล่นอะไร
ยากโคตรใครเล่นนะ
ไอ้ตี
โอ้ยวิสาเล่นยาก
ให้ตีเล่นแอร์นะ
ไอ้ skill play เยอะจัด เออแอดเล่นได้อยู่ โอ้โหแอดก็ยากอยู่เหมือนกัน
แล้วเล่นอาชีพอะไรที่ไม่ต้องเติมตังค์เยอะพีทไหมพีทเนาะเออพีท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 
เออพีท
เออพีทพีทพีทสายฟรี
บอกกับพีทอยู่ ไอ้มันเป็นเด็กซับไข่อ่ะ
เออพีทพีทพีทได้เออเด็กซับไข่ได้อยู่ เล่นพีทไม่ต้องเติมนี่เล่นพีทอ่ะ
เออใช่
เอ บี ฟรีอะไรฟรีหมด
แต่ใครจะพามันเวล
ถ้าพี่ตูนมาก่อนเลยพี่ตูนต้องซื้อบ้านก่อน
ตรงไหนตรงไหนพี่
เออแฟงพยายามเข้ามึงขับไปมึงขับไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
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 ไปดิเอาเอาดิเอาดิ
ทาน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 วิโก้วิโก้สมบัติพ่อ ทานทาน
มันต้องอยู่ในเมืองแหละถ้างั้นอ่ะ
ใช่
ใช่แฟนมารับ
ไม่รวมที่ไหนสักแห่งอ่ะแล้วมันส่งตัวแทนมา
บ้านบ้านมีดีเลย์พี่บ้านมีดีเลย์
แต่หาไอ้เหี้ยช็อปนะไอ้ช็อปทุกวันนี้ยังทวงอยู่เลยนะ ไอ้เหี้ยทวงทวงให้ไปเอาของไอ้ช็อปอะ ไม่กี่วันก่อนมันก็โทรมา
เออพี่แถวแถวลาดกลางมันมันมันเฟรมมันตกตกแปลกๆนะ ไหนอะพี่ปั๊มโอยาพี่ไม่เห็นมีใครเลย หน้าบ้านตำรวจ
ไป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  ไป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 ไอ้แฟงกูอยากไปกูอยากไปกูอยากไป
ไม่อยากไปสร้างปัญหาให้คนอื่นนะดิ
ไหนอะพี่ตำรวจหน้าบ้านไม่เห็นมีสักคัน
ในนี้น่าจะมี เอ บี เนาะ มาเซิร์ฟ
ก็เอ็มร้อยไงเอ็มร้อยไง
เปลี่ยนเป็น เอ ร้อยแบบเป็น เอ บี ได้ปะพกได้สิบอันอย่างเงี้ย
ไป เอ บี อะนะ
เออ
โอ้โหแม่งวิ่งกันแบบบ้าเลย <laughs> ยอดมนุษย์สู้ เป็น เหมือนกุ้งเต้นอะ โคตรไวอะมันปุ๊บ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 ใส่กันอะ
มีอาชีพมุดดินป่ะมุดดินได้ปะ
ไอ ไปด้านทีซีดิไอแป๊บไปด้านทีซีดิ ด้านทีซีไปด้านทีซีไปดูคอสตูกับ
ไปอม
อมอะไร
อมไงพี่
อมคืออะไรวะ
อมอวยเหรอมึงอมอวยเหรอแฟง
ไม่ใช่พี่อมอ่ะพี่พี่ อม
อะไรอมอะไร
กูพูดภาษาไทยเป็นภาษาไทยดิดูดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นใส่กันตู้
ไปอมอ่ะพี่เวลาเขามีเรื่องกันอ่ะแล้วเราก็ไปยืนเสียงครับพี่
มาด่าใครอ่ะมาด่าใครอ่ะ
เอ้ามันจบแล้วมันด่าบีบีซี
มันค่อยสองแก๊งเลย
นี่ไงลุงอยู่นี่ไง
นี่ไงลุงมาลิกลุงมาลิกลิก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงครับลุง
ว่าไง
สิบล้านครับลุง
ครับจบกันดีมีปัญหา
เล่นดีครับไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีหนี
ไม่มีหนีด้วย
อ๋อทีซีเหรอ
ใช่
ไปไปไปทีซีไปบอกทีซีเลย
ทีซีเขาบอกว่ารอลุง
รอลุงมายืนยันไม่ไม่ไม่ทีซีเขาบอกให้แค่ลุงไปยืนยัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไป ไป ไปด้วย ไป
ไหนวะดีซีอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้พี่โนยังอยู่เลย
เรียบร้อย
พี่ครับ
เรียกพี่โนหน่อยครับเรียกพี่โนหน่อยครับ
พี่โนไปไหนครับพี่
บอกว่าลุงมาแล้วครับ เดี๋ยวนะเพื่อนเรามันอยู่ไหน
ลุงครับเดี๋ยวมีงานนัวเหรอครับ
งานดูอะไรวะ
สองครับแบบ
สองสองเออได้อยู่ดิมึงไปคุยกับโคอีเลยโคอีมันโดนกูยำตีนไม่หนุกแล้วไอ้เหี้ย
นึงเขาบอกว่ารอแป๊บนึง
ตอนไหนครับ
ถามโคอีดิมึงไปถามโคอีดิ
ทีซีบอกรอแป๊บนึงเขาจดรายละเอียดอยู่นะ
ซีชื่อเอ้ยซื้อห้าคีหน่อยครับ
งานนัว
ไอ้ปักลองถามโคอี
เป็นแปดสิบต่อแปดสิบ
ได้ได้ไปจดรายละเอียดครับ
พี่พี่โนไม่เนี่ยแป๊บนึงครับคุยกับพี่โนก่อนแป๊บนึงไอ้พวกนี้ตีกันมีปัญหาไหมพี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
แต่ผิดขั้นตอนของหน่วยงานแค่นั้น
พี่ขั้นตอนของหน่วยงานคืออะไรพี่
คือหน่วยงานมันมันปฏิบัติผิดพลาดแค่นั้นเองไม่ได้เกี่ยวกับ story ระหว่างคู่
มีอะไรบ้าง
บี บี ซี ก็มีหมอเข้าไปขอศพไงหมอชุดขาวเข้าไปขอศพแล้วแบบ
มันไม่ให้
มีปากเสียงกัน
อ่ะถ้ามีปากเสียงหักไปให้พวกมันอ่าเอ่อ
แต่ในส่วนของ story เขาไม่มีปัญหาอะไรกัน
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่ถ้ามันทำตัวดีทั้งหน่วยงานหรือว่าอะไรไม่แบบปากเสียงกันหรือว่าแบบคุยกันด้วยดีอ่าให้มันไปห้าล้านกับ บี บี ซี ให้ไปสองล้านพี่
บี บี ซี สองล้านหกศูนย์ห้า
ล้านใช่
โอเคครับ
แล้วก็แก๊งอื่นมีตีกันไหมพวกเรดิเปอร์เรดิเปอร์กับไอ้นี่
จบไปแล้ว
จบแล้วจบกันด้วยดีไหม
อ่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี
จบกันไม่ดีเลยเหรอ
ใช่
แย่หรือว่าไม่แย่
จะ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 หวดกันต่อด้วย
จะหวดกันต่อเหรอ
เออ
โอเคโอเค
ก็เลยเบรกอ่ะก็เป็น บี บี ซี สองล้านหกศูนย์ห้าล้าน
ใช่
ตีเหรอ
คุยพี่โนเลยคุยพี่โนเลยคุยพี่โนเลย
เลข
ป่ะป่ะ ถ้าจบด้วยดีจะมีรางวัลให้ครับผมมองว่าควรเป็นเอ่อที่ที่ที่แจกรางวัลอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อให้เขาได้สนุกกันด้วยบัฟกันบัฟในเกมจบกันด้วยดีทั้งหน่วยงานทั้งอะไรอ่ะผมก็จะให้ทีซีอ่ะสมทบทุนในการที่แบบว่าอ่ะเหมือนเหมือนมึงตีกันแล้วก็มีนะมึงในเมื่อมึงเรียกค่าเสียหายให้ได้น้อยอ่ะผมก็เลยให้อันเนี้ยเป็นค่าเสียหายกับเขาแล้วก็ทั้ง บี บี ซี ด้วย สองแก๊งจะได้บินบินแต่ถ้าแก๊งอื่นตีกันโอเคเล่นกันสนุกหรือว่าอะไรก็จะมีแจกแบบเนี้ยเรื่อยๆเพราะว่าผมมองว่าเงิน ที ซี มันมีเยอะซึ่งมันมีเยอะเราก็เอามาดันดิดันของให้ให้เขามีกำลังใจที่ เหมือนเป็นเขาแพ้ไปเขายังได้เงินรางวัลเพื่อไปทำเกาะอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยแป๊บนึงใครใครใครชนะวะไอ้เฮียคุณลืมถาม
องซู
เฮ้ยใครชนะใครชนะ
บี บี ซี ครับ
เอาไอ้สัตว์แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
พี่โน
และ
พี่โน มึงได้เงินกันยังอ่ะ
ยังครับพี่โนบอกรอแป๊บนึง
ลุงถามทำไมอ่ะ
แป๊บนึง
เอ้าอะไรวะ
พี่โน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเขามาถามผมไอ้เหี้ยลูกเขาก็วิ่งมาเนี่ยถามว่าใครชนะอยู่เขาก็พูดขึ้นมาเนี่ยผมก็งงอะไรของเขาเนี่ย
พี่โน บี บี ซี ชนะใช่ไหมมานี่มานี่
บี บี ซี ชนะใช่
บี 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 ซี ชนะให้ บี บี ซี ห้าล้านหกศูนย์หกศูนย์
ทราบแล้วทราบแล้ว
หกศูนย์สองล้าน
โอเค
แกคุยพี่โนเลยเด้อ ปาปาเซิร์ฟปา ปา
ลุงว่าเรื่องนึงผมเอาเรื่องรถอะจะเสร็จแล้ว
โคอิมันไปไหนเนี่ยเฮ้ยโคไอ้เหี้ยโคอิไปไหนวะเฮ้ยโคอิมันมายังมันหายไปแล้วหรือว่ายังไง
เดี๋ยวครับพี่
หายไปแล้ว
เซตครับลุง
มันหายครับลุงลุงมันหาย
ปิดทำการแล้วเปล่า
อันกำลังจะเคลียร์
กากไอ้เหี้ยนายกจุดรถอย่างกาก
ไปไหนนะพี่
อุ้มอยู่ปะเราอุ้มอยู่อีกเคสเออตีหายไปไหนมา
มีสามเคสครับ
ติดคุกกัน
มึงรอเวลาคุกหมดเลยเลยไง
โอ้อับดุลเมอร์
เออมีใครช่วย จะบอกมึงว่ามึงระวังไว้เลยนะไอ้โคอีมันเคยใช้แผนแผนแบบนี้นะ คือมันมันมันก็เหมือนออกหมดนี่แหละเหมือนไม่มานี่แหละแล้วสุดท้ายแม่งมากันหมดเลยเว้ย
อ่าใช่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 
มากันหมดเลยเว้ย
ใช่ใช่
มันมันชนะอินเวดได้เพราะแบบนี้นะ
กาดอย่าตกแค่นั้น
เออเออเออระหว่าง
มึงก็เคาน์เตอร์เอาดิเคาน์เตอร์อ่ะมึงเคยดูมาคุณโออิจิอิปโป้ป่ะที่โดนโดนโดนต่อยเคาน์เตอร์อ่ะ
เอ้านึกว่าถือมีด
หน้าบ้านหน่อยหน้าบ้านหน่อยหน้าบ้านตลอดหน้าบ้านตลอดหน้าบ้านตลอด
มาให้ลงมาให้ลงมาให้ลงมา
อิตมีปราปราทำอะไร
ไอพี่โฟโต้เอาอีกแล้วไงพี่โฟโต้ล่วงอีกแล้วเหรอ
ร่วง
จุบอยู่จุบอยู่
คอนเบอร์เหรอ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
อิตมีปราปรา
ปรา
หมอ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 ตัวหมอ
เอามาเตอร์เอามาเตอร์เอามาเตอร์
คนได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ไอ้เคลียร์เคลียร์รถหน้าบ้านหน่อยเพื่อนเคลียร์รถหน้าบ้านหน่อยเพื่อน
ดูหน่อยสิมีอะไรบ้าง
คนเราเยอะขนาดนี้ไม่มีแพ้ครับไม่มีแพ้ครับ
จังเลย
ไม่มีแพ้ครับ
มันไม่มีอะไรให้ปล้นเลยน้องเนิร์ดผมให้เดี๋ยว
ดีเลยถึงกี่โมงครับหมอ
เออเบื่อไปเบื่อไปเบื่อไปอ่าแกที่กล่าวตายที่ว่า
ดีเลยถึงเท่าไหร่นะพี่เป๊ป
สี่สี่สิบสี่
สี่สี่
โอ้โห
คอนตีอ่อยจุก
โคตรกาก
คุกเลยปะเนี่ย
อ่อนจริงพี่โจ
ขอดีเร
พี่จุกพี่พี่ไหวไหมเนี่ยพี่
ขอดีเรหน่อยเร็ว
ดีเลยได้แล้วถึงสี่สี่เพื่อน
สี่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 ไทย
ได้ไม่ดีตรงเลยพี่โจแพ้คอร์สเดี๋ยวพี่ชาย
ชุบมันหน่อยดิ
สี่สี่สี่หนึ่งสี่
เอามันไปไหนแล้วอ่ะ
ประประประ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
จริงอ่ะจริง
พี่จุกขอพูดหน่อยพี่
จริงเพื่อน
ไอจุกโคตรกะโหลกหมาไอ้เหี้ย
รูปอะไรรูปอะไรคอนคิวเหรอ
คอนคีหัวคอนคีเพื่อน
มึงปีโก้
เพื่อนคอนคีเพื่อน
โอเค
ได้โมเดลคืนมันก็ไม่เหมือนเดิมพี่เก๋รอรอโมเดลคืนอ่ะ
คุณจะทำทีมแข่งไหมแล้วแต่เซิร์ฟครับผมให้เซิร์ฟทำครับ
เราก็จะดีใจได้แป๊บเดียวพี่เพราะพรุ่งนี้
เวอร์อะรถเป็นโคตรเวอร์เลย
รถใครรถใคร
ไม่ใช่ไง
รถใคร
ลากที่ร้องเลยเนี่ย
รถใครเต๋
ต้องรอเอ้ยรถเทสลาฮะเทสลา
อ้าวอาเลยเธอไอ้สัส
ต่อนะ